แล้วสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงมือใหม่นี่คิดว่าจั่งใดครับอ้ายในความคิดของอ้าย
คันมือใหม่บ่คัน
ในช่วงนี้นะครับ
ในในโซนทางวารินน่ะคันสนใจก็เข้ามาศึกษาก่อนก็ได้ครับก่อนสิตัดสินใจเลี้ยงครับ
อืม
มันต้องศึกษาก่อนอย่าเลี้ยงตามกระแสครับ
อ่า แม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
อ่า
คือ
บัดนี้ข้อเสียนะครับ มีข้อเสียบ่ครับเกี่ยวกับแบบว่าถ้าผู้ใดแบบว่าลังเลเนี่ยโอ้มันบ่ดีช่วงนี้มันตันหรือจั่งใดนี่อ้ายมีคำตอบแบบอันนี้จั่งใดนะครับสำหรับความคิดอ้ายเมื่อก่อนก็คิดจั่งซี้บ่
อ๋อ แต่ก่อนผมก็คิดคือกันว่าเลี้ยงมามันสิขายได้บ่จั่งซั้นจั่งซี้แต่แต่คันเลี้ยงอีหลีนั่นปุ๊บมันมีครับมีตลาดส่งออกมีมีคนรับซื้อมีหยังหมด
จั่งซี้นะ อ่า อืม ครับ
มันต้องคือว่าการเลี้ยงหนูมันต้องมีทีมงานมีกลุ่มมีหยังครับ
อ่ารองรับ
คือเขา รองรับเขาสิระบายหนูให้เราเลย
ของอ้ายมีมีกลุ่มบ่ครับหรือว่าเราเลี้ยงเดี่ยวๆเลย
ผมก็มีกลุ่มอยู่ครับแต่ขนาดเลี้ยงเดี่ยวก็ยังบ่พอขายแหละครับ
อืมบ่พอหนูใหญ่บ่ทัน
แม่นครับ
โอ้ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรเด้อครับพี่น้องพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวฉลามจะพามาเบิ่งนะครับฟาร์มหนูนะครับที่เพิ่นจัดระเบียบแบบสวยงามนะครับพี่น้องอ่านี่คืออ่าฟาร์มหนูนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้หลังบ้านเพิ่นนะครับพี่น้องเฮ็ดดีแห่งก่อนอื่นเดี๋ยวไปทำความรู้จักก่อนนะครับเนาะไอ้ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
อ่าแนะนำตัวนะครับไอ้
ครับผมชื่อนายคมศักดิ์กรเกตแก้วครับ
อืมครับผม
ชื่อเล่นโจครับฟาร์มหนูธีรทรฟาร์มครับผม
ครับผมอยู่นี่พิกัดอยู่ไสก่อนครับไอ้
ที่นี่บ้านทุ่งนาคำหลักสิบครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อืม อ๋อครับเป็นจังไดมาจังไดครับคือได้มาเลี้ยงหนูครับไอ้
เริ่มแรกผมก็เบิ่งนำ YouTube นี่แหละครับเห็นสนใจนะผมเลยเออลองเข้าไปศึกษาเบิ่งนะวะก็ลองเลี้ยงเบิ่งครับอ๋อเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็รู้สึกว่าโอเคครับ
อ๋อ ครับผมนี่คือจุดเริ่มต้นแม่นบ่ครับ
ครับผม
แล้วอ้ายมีงานอิหยังเฮ็ดอยู่บ่ครับตอนนี้
อ๋อผมก็มีงานประจำอยู่ครับตอนนี้ผมก็เฮ็ดงานบริษัทครับผม
อืม เฮ็ดงานบริษัทอยู่เนาะ
ครับผม
ตัวนี้เหมือนอาชีพเสริมเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าพาย่างไปเบิ่งนะครับเป็นสายพันธุ์ใดครับอ้าย
สายพันธุ์ตัวนี้ผมสั่งมาแต่จากไอ้สุพรรณบุรีครับกับ
อืม
ทางลำพูนครับผม
อู้ฟาร์มเพิ่นคือสวยงามแฮงแท้ครับพี่น้องเป็นตาอ่ากินแฮงได้ครับหนูเพิ่นนะครับพี่น้องเป็นระบบระเบียบดีแฮงนะครับ
ครับ จับต้องเบิ่งนะ
ฟาร์มสะอาดนะครับ
ครับตัวนี้ก็ออกลูกครับตัวนี้แม่นี่ก็ได้หกเจ็ดตัวครับตัวนี้
อืม ตัวนี้หกเจ็ดโตแล้ว
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
หนูนี่ ลูกแม่หนึ่งนี่มันให้ลูกจักโตครับ
แม่หนึ่งขั้นต่ำตัวเดียวก็มีเลยครับบางเทื่อสูงสุดก็สิบสามสิบสี่ตัวสิบสามตัวสิบสี่ตัวครับผม
โอ้แม่นบ่ครับ
ครับ แต่ตัวนี้สองตัวนี้มันจับต้องได้ครับเพราะผมเลี้ยงมาแต่น้อยครับตัวนี้ครับ
อ๋อเฮาทดลองเลี้ยงบ่ครับนี่
อ่าตัวนี้ทดลองเลี้ยงแต่น้อยป้อนนมแต่น้อยครับตัวนี้
อืม มันจะเป็นหนูเชื่องบ่ครับบัดนี้
จับต้อง ครับก็มันก็เลยเชื่องครับมันจับจับต้องได้ครับ ตัวนี้
โอ
สองตัวนี้
้
ครับ
เฮาบายก็ได้ติซั่นครับ
บายได้ได้ครับ <laughs> บ่มีกัดครับ
โอ้ยตาหักแฮงครับ
ครับ
ถ้ามันเชื่องจังซี่นี่เฮาเฮาเฮ็ดแบบหนูเชื่องก็สิขายได้บ่ครับอ้าย
มันมันก็มันก็ขายได้อยู่แต่มันมันก็เป็นราคาอยู่แต่ก็บ่อยากขายมันครับที่ตัวมันคือว่าเราเลี้ยงไว้แต่น้อย
อ่ามันออกจากความรักเนาะ
ครับเพราะ ครับพอได้โชว์ไว้ในฟาร์มครับผม
อ๋อครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ส่ำสัตว์เลี้ยงเล่นธรรมดาเลยนะครับพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งเด้อครับพี่น้องฟาร์มเพิ่นนะครับ มีทั้งเบิดจักบ่อครับอ้าย
ตอนนี้มีอยู่ร้อยสี่บ่อครับ
ร้อยสี่บ่อ
จากจุดเริ่มต้นแค่สิบบ่อครับผม
สิบบ่อ
ครับผม
เป็นจั่งใดมาจั่งใดครับคือได้ขยายมาใหญ่ใหญ่กว่าเก่าบัดนี้
ผมรู้สึกว่ามันการตลาดคือผมนี่ก็คนอีสาน ถ้าคนอีสานเขา ชอบกินหนูอยู่แล้วครับ มันมันก็พอได้ขายได้คืรับ
อ มครับ
ครับผม
ก็คือเหมือนกับว่า จั่งใดก็ขายได้เนาะ
ครับผม
อืมเพราะว่าเป็นอาหารการกินของเรานะครับพี่น้อง
แม่นครับ
มีทั้งหมดตอนนี้ร้อยร้อยบ่อแล้ว
ร้อยสี่บ่อครับผม
นะครับ ร้อยสี่บ่อ
ครับ
รวมทั้งพ่อแม่พันธุ์นำบ่ครับ
ครับ ทั้งพ่อแม่พันธุ์ทั้งหนูขุนทั้งลูกหนูครับ
อ๋อแล้วลูกหนูหนูทั้งเบิดนี่น่าจะอยู่ประมาณเท่าใดครับ
โอ้ผมประมาณ เป็นพันนะครับพันกว่าตัวครับ
เป็นพันกว่าโตเลย
ครับผม
เฮาได้ขายเกือบทุกมื้ออยู่บ่ครับนี่หรือทุกมื้อเลย
ก็ ก็เรื่อยๆครับผมแล้วแต่ลูกค้าเขาสิสั่งมาครับตามออเดอร์ครับผม
อืม เป็นหนูแบบหนูทุ่งนาเฮานะครับพี่น้อง
แม่นครับหนูนาครับ ตัวใหญ่
อ่าถ้าหนูลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องเขาจะใช้เวลาเวลาการเลี้ยงนี่นานกว่าปกตินะครับ
ครับ
แล้วรสชาตินะครับมันก็จะ มันจะได้เหมือนแบบว่าหนูทุ่งนานะครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์หยังก่อครับอ้าย
สายพันธุ์มาทางสุพรรณสายพันธุ์ลำพูนครับ
อ
สารืคามร่วมกันครับสามสายพันธุ์ครับ
ม อ๋อมาพากันเนาะครับเนาะ
ครับผม เพราะว่าถ้าคันหนูสายพันธุ์เดียวกัน มันมันจะเลือดชิดครับ เวลาเขาผสมพันธุ์กันนี่
อ๋อ
ลูกออกมามันสิตัวน้อยครับเขาต้องเอาต่างสายพันธุ์มามาผสมกันครับ
อ๋อครับ เราต้องหาสายเลือดอื่นมาพา
แม่นครับผมคันสายสายเลือดเดียวกันมันเลือดชิดมันสิเฮ็ดให้ลูกให้ลูกหนูเราตัวน้อยมันมันมันสิบ่ใหญ่ครับผม
อืม ครับผมอืมนี่คือ เทคนิคการผสมหนูแล้วหนูมันใช้เวลาการตั้งท้องหรือบ่การผสมนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับอ้าย
ครับผม การผสมนี่ใช้เวลายี่สิบห้ามื้อถึงสามสิบมื้อครับผม
ยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวันอืม
ครับผม
บ้านนี้ พอเขาสมติดแล้วนี่เวลาเขาออกเขาเอามาขุนนี่ใส่เวลาเท่าใดบัดครับ
อ๋อ เวลาเราออกแล้วปุ๊บ
เขาเอามาเลี้ยงนี่นะครับเลี้ยงจำหน่ายขายเนื้อนี่
อ๋อ ประมาณสามเดือนสี่เดือนก็ก็ได้ขายแล้วครับ
อืม
น้ำหนักสามขีดถึงห้าขีดก็ได้ขายแล้วครับผม
ครับโอ้ก็ถือว่า อ่าตอบโจทย์ดีเนาะครับ อยู่นี่นี่ขายเป็นแบบใดเนี่ยครับ
ตัวนี้
ที่จำหน่ายอยู่
จำหน่ายแบบสำเร็จรูปครับแบบ ครัวสำเร็จรูปแบบซีลแล้วก็แบบอบโอ่งก็มีครับ
อืมก็คือเบ็ดเสร็จอยู่ในนี้เลย
ครับผม ว่าแต่ลูกค้าสั่งครับ
ทั้ง อืมครับ
คือว่าช่วงนี้มันก็โควิดนำครับมันบ่ได้ตั้งร้านครับมันต้องตามออเดอร์ครับลูกพี่
เบิ่งดีครับพี่น้อง เป็นตะเบิงนะครับระบบการจัดการเพิ่นดีแฮง มี ระบบน้ำเป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลยบ่ครับ
ครับผมอัตโนมัติครับใช้แบบ
อืมตัวนี้พร้อมพร้อมจะ
ตัวนี้อีก
ปล่อยแล้วบ่ครับ
ครับตัวนี้อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ได้จำหน่ายแล้วครับผม
ตัวนี้เป็นคอกขุนติครับ
แม่นครับผมขอบคุณครับ
อืมคอกขุนเนาะ
ขอบคุณ ครับ ตัวนี้ก็ออกลูกคือกันครับตัวตัวนี้บ่ได้
นี่ครับ บัด การผสมนี่ เฮาผสมจักโตครับ จักคู่ครับ
การผสมมันมันมีอยู่สองแบบครับเราเอาแบบว่าผู้หนึ่งตัวแม่สองก็ได้ครับแล้วแบบหนึ่งหนึ่งก็ได้ครับ
อืม
แต่ว่าคันว่าผสมแบบหนึ่งหนึ่งมันจะดีกว่ากันครับ
หนึ่งหนึ่งมันจะ
เปอร์เซ็นต์การให้ลูกมันสิดีกว่ากันครับ
เปอร์เซ็นต์การให้ลูกจะดีกว่า
ครับผม
อ๋อ
มันสิผสมติดง่ายกว่ากันครับผม
ครับ
แต่ก็เปอร์
ถ้าสองตัวสองตัวมันอาจจะกวนกันเนาะ
แม่นครับเปอร์เซ็นต์การกัดลูกสิก็สิบ่กัดครับ
อืม ครับ
ผสมหนึ่งหนึ่งครับ
อ่าเดี๋ยวเบิ่งระบบน้ำแน่ครับจักหน่อย
ครับ
ระบบน้ำนี่เฮาสามารถไปหม้องอื่นก็ได้โดยอยู่นี่เฮาก็ถ้าให้อาหารแต่
ใช่ครับ
ให้ให้อาหารจักเวลาครับไอ้
ให้อาหารแต่ยามแลงเทื่อเดียวครับหลังจากหกโมงแลงไปเพราะหนูเป็นสัตว์ที่ว่ากินอาหารยามกลางคืนครับผมเราต้องให้หลังจากหกหกโมงแลงไปคือว่ามันค่ำแล้วเราก็ต้องให้อาหาร
อืม ครับ
ครับมันสิกินเวลาเดียวครับผม
ครับผมโอ้ถ้าแสนเฮาไปไสมาไสก็ได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับผม
พอจะกลับมาให้อาหาร
ครับผม
ตัวนี้เป็นระบบน้ำแม่นบ่ครับถังเดียว
ระบบน้ำก็สิใช้เป็นแบบถังแล้วเป็นลูกลอยครับแล้วเฮ็ดเป็นระบบเป็นแบบก๊อกแล้วก็ ข้างในก็สิเป็นแบบอันนี้ครับ นี่ครับเป็นแบบจุบหมูแบบอันนี้ครับ
อ๋อใส่จุกหมูเอา
ครับ
อืม <laughs> นี่ครับ
ครับ
โอ้ บัดการทำความสะอาดนี่เฮาสิทำความสะอาดเอ่อ
ทำความสะอาดคือว่า
จัก
สิบห้ามื้อทำความสะอาดเทื่อหนึ่งครับ
สิบห้าวันทำความสะอาดหนึ่งครั้ง
ครับผม
อืมตัวนี้ได้จักมื้อแล้วครับ
ตัวนี้ก็ประมาณใกล้สิได้ทำความสะอาดแล้วครับ
ช่วงนี้ อ๋อ
ครับผม
ก็ที่ใกล้จะถึงกำหนดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้กำลัง กำลังกินนมเลยครับ จำหน่ายนี่มันออกช่องทางใดนะครับอ้ายตอนนี้
ตอนนี้บ่ผมจำหน่ายมาผมทางเฟซแหน่ทางเพื่อนบ้านนำบ้านใกล้เรือนเคียงแหน่ครับเขาก็เขารู้จักว่าฟาร์มเราอยู่นี่มาเขาก็ติดต่อเข้ามาบางเทื่อเขาก็เข้ามาซื้อฮอดฟาร์มจั่งซี้นะครับ
อืมชุมชนเนาะ ครับผมอยู่นี่ฟาร์มฟาร์มนี่มีอยู่จักฟาร์มครับอยู่แถวเขตแถวนี้
แถวนี้ผมว่ามีฟาร์มผมฟาร์มเดียวล่ะครับ
ฟาร์มเดียวอ
ครับผมที่ใหญ่กืว่าหมู่ครับ
ม ที่ใหญ่กว่าหมู่
ครับผม
ครับเบิ่งดีครับพี่น้องอืมบัดเฮาลงทุนนี่ใส่งบประมาณหลายปานใดครับอ้ายที่เฮ็ดอยู่นี่
ลงทุนเริ่มแรกมันก็หลายแหน่อยู่ครับ
อืมเพราะ
ทั้งโครงหลังคาทั้งหยังน่ะ แต่ว่าเฮ็ดมาเกือบปีหนึ่งผมก็เกือบได้ทุนคืนแล้วครับ
เกือบได้ทุนคืนแล้ว
ครับผมก็
ตัวนี้มันก็หมายความว่าเฮาลงทุนเทื่อเดียวเนาะครับเนาะหลังจากนี้
ครับผมลงทุนเทื่อเดียวครับ
หนูเขาก็บ่ได้ซื้อเพิ่มแล้ว
บ่ได้ซื้อเพิ่มครับ
ซื้อแต่ค่าหัวอาหาร
ครับผมเพิ่มแต่หัวอาหารครับ
อืม
ผมก็ปลูกหญ้าปลูกหยังไว้อาหารเสริมครับก็มีหญ้ามีหยังนำครับ
อ๋อมีหญ้า หนูเขากินหยังแหน่ครับหนูอยู่ฟาร์มอ้ายนี่
หนูก็ ของผมนี่สิให้อาหารคือว่าให้อาหารคือว่าสองมื้อคือว่าวันจันทร์แล้วก็วันพุธนอกนั้นก็สิเป็นหญ้าหรือเป็นมันหรือเป็นข้าวโพดจั่งซี้ครับ
อืมครับ
อาหารเสริมครับ
แล้วการเลี้ยงหนูของอ้ายนี่ปัญหาที่พ้อนี่มีเป็นจั่งใดบ่ครับ
ปัญหาบ่มันก็
ครับเกี่ยวกับตัวหนูนี่
มันก็มีแหน่หนูกัดกันแหน่หนู
อืมเขากินลูกจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับ กินลูกแหน่บางเทื่อแยก
กัดกันแหน่
แยกบ่ทันจั่งซี้นะครับ มันก็ปัญหาว่า
อ๋อ
แต่หม้องอื่นก็บ่มีปัญหาหยังเดะครับ
ครับ
มันก็โอเคอยู่ครับ
มันเรื่องโรคของหนูเด้ครับมีบ่ครับอ้าย
โรคของหนูมันบ่มีครับ เพราะผมก็ใช้แบบทำความสะอาดบ่อนี่ผมก็สิมีใช้แบบไอ้แบบว่าไอ้ อี เอ็ม พวกทำดับกลิ่นดับหยังผมฉีดตลอดสิบห้ามื้อครับ
อืมครับ เราดูแลความสะอาดเขา
แม่นครับ อี เอ็ม พวกหยังนี่ครับทำความสะอาดดับกลิ่นดับหยัง
ครับ เบิ่งฟาร์มก็บอกได้เลยว่าสวยงามครับพี่น้อง <laughs> ถือว่าเป็นฟาร์มที่น่ามาติดตามนะครับอีกฟาร์มหนึ่งนะครับอ้ายมีเพจบ่ครับ
เพจบ่ทันมีครับผมมีแต่
อ๋อบ่ทันได้สร้างเนาะมีแต่ Facebook ส่วนตัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ยเว้ามานะครับ
ตัวนี้ออกใหม่มั้งครับตัวนี้นี่ครับนี่ลูกยังแดงๆอยู่เลยครับ
อ๋อ
ตัวนี้
เพิ่งออกมื้อเช้านี้บ่ครับนี่
ครับ ออกคลอดวันที่เจ็ดสิบตัวครับนี่ครับ
อืมครับอีกประมาณสิบกว่ามื้อบ่ครับจั่งไอ้เขาจั่งจะปลงขน
ยังแดงๆอยู่เลยครับนะ ครับผม
อืม
ยังแดงอยู่เลย
ครับนี่คือฟาร์มหนูนะครับที่เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมถ้าคนอยากจะลองเลี้ยงเนี่ยครับอ้ายเขาจะ
ก็ สนใจก็ติดติดต่อได้ครับ
เริ่มต้นจั่งใด
อยู่ที่ธีรธรฟาร์มครับ กิโลสิบครับ บ้านทุ่งนาคำอำเภอวารินจังหวัดอุบลครับ
อืม จังหวัดอุบล
มีเบิดครับพ่อแม่พันธุ์หนูเดือนหนูขุนมีเบิดครับจำหน่ายเบิดครับ ราคากันเองครับ
ราคากันเอง
คุยกันได้ครับผม
อ๋อบัดนี้ช่องทางการตลาดของอ้ายขายนี่ชำแหละการขายหนูเนื้อขายหยังนี่ขายกิโลกรัมจักบาทครับอ้าย
อ๋อหนูเนื้อนี่ตอนนี้มันผมกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบครับผม
อืมที่เราชำแหละแล้วแม่นบ่ครับ
ชำแหละเรียบร้อยแล้วก็ฟิตแข็งให้อย่างดีซีลสุญญากาศอย่างดีครับผม
อ๋อ แต่ว่าถ้าขายเป็นหนูสดเลยครับ
หนูสดผมกิโลละสองร้อยครับผม
กิโลละสองร้อยเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ถือว่าราคาสูงแห้งนะครับแล้วก็ อ่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับสำหรับ มันก็แล้วแต่พื้นที่เนาะครับเนาะแต่ละฟาร์มนะครับพี่น้อง อ่าตัวนี้เพิ่นเทคนิคเพิ่นนะครับหนูที่ สะอาดเป็นตะกินนะครับก็สิราคาจังสี่ นะครับผู้ใดสนใจก็ ลองมาสอบถามพูดคุยกันได้เนาะครับเนาะ มีเบอร์โทรอยู่บ่ครับไอ้
มีครับ ศูนย์แปดเก้าครับ
ครับผม
สี่สองสี่ แปดสามหกห้าครับ
อืมครับเดี๋ยวเราสิมาพูดคุยกันอีกจักหน่อยนะครับ
ครับ
ตัวนี้สายพันธุ์ใดครับนี่
ตัวนี้มาแต่สุพรรณเหมือนกันครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ประมาณโลหะครับผม
ตัวนี้โลหะเนาะ
ครับผม
สุดยอดครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ระบบน้ำ ก๊อกหนูนี่จะอยู่ทุกจุดนะครับเนาะ
ครับผม คือว่าเราเรา
แล้วก็ระบาย
เราปรับระดับน้ำเลยครับ คือว่าบ่ต้องให้มัน คัน คันเรา เราเปิดเต็มนี่ เวลาหนูมันเล่นน้ำปุ๊บ มันจะเฮ็ด มันเฮ็ดให้บ่อสกปรกครับ เราก็ปรับให้ระดับ
อ๋อ
เราปรับให้มันไหลค่อยค่อยครับ มันก็
น้ำมันจะพุ่งแม่นบ่ครับ
แม่นครับ เขา เราเปิดเต็มนี่น้ำมันจะพุ่ง เวลามัน กินน้ำเราก็ต้อง เราเปิดค่อยค่อย เราบ่ต้องเปิดแรงครับ บ่ต้องเปิดเต็ม เราปรับแบบ แบบนี้ครับ ให้มันไหลค่อยค่อยครับผม
อืมครับ แล้ว ที่เฮาเลี้ยงหนูมานี่นี่ มันเฉลี่ยแล้วมันถือเดือนจักบาทครับอ้าย โดยการเฉลี่ยนะครับ
เฉลี่ยแบบรายได้หรือรายจ่ายครับ
รายรายได้ครับ
รายได้ผมก็ โอ้ ผมหมื่นกว่าขึ้นอยู่ครับ
อืม เป็นหมื่นเลย
ครับผม
บัดรายจ่ายเฮาเลยครับ
รายจ่ายก็ ก็มีแต่หัวอาหารก็บ่ปานใดครับ เดือน สิบสอบเดือนหนึ่งก็บ่ทันเบิดครับ
อืม อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งหัวอาหารนะครับจักหน่อย
ครับผม
นะครับพี่น้อง เป็นหัวอาหารประเภทแบบใดครับ
นี่หัว
เป็นเม็ดบ่ครับ
เป็นแบบ แบบเป็นเม็ดหัวอาหาร
อืม
ครับ แบบอาหารหนูโดยเฉพาะเลยครับ
เป็น โอ้
ครับผม
เป็นอาหารหนูโดยเฉพาะเลยเนาะครับตัวนี้
ครับสั่งมาแต่ทางยโสครับ
ยโส
ครับผม ก็
แล้วมันมันกินได้ตั้งแต่หนูเล็กเลยบ่ครับหรือว่ามันมีเป็นเป็นเบอร์
แม่นครับทั้ง ทั้งหนูเล็กทั้งหนูขุนเลยครับ มันได้ทุก ทุกรุ่นเลยครับ
อ๋อได้ทุกไซส์เลยบ่มีบ่มีเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
แม่นครับ บ่ครับ
มีสอบมีสอบมีสูตรเดียวเลย
สูตรเดียวครับแต่ว่ากำหนดคือว่าพ่อแม่พันธุ์นี่
อ๋อ
เราบ่ต้องให้มันหลายครับ คันกินหลายมันอ้วน มันสิเป็นหมันครับ
อืมมันจะติดลูกยากเนาะครับ
แม่นครับผม คันว่าหนูขุนนี่เราให้ไปเลยครับ อัดไปเลย
อัดไปเลย
ครับผม
อืมกระสอบกำละจักบาทครับอ้ายนี่
ตัวนี้อยู่ที่ สามสิบกิโลอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบครับผม
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
อืมก็บ่ถือว่าแพงนะครับพี่น้อง
ครับ
สามสิบกิโลกรัมนะครับพี่น้อง เบิ่งที่ครับฟังเท่านี้นะครับก็จะเป็นบ่อตั้งแต่เริ่มต้นเฮ็ดแม่นบ่ครับอ้าย
ครับผม
ตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้น
แม่นครับ
อ่าจุดเริ่มต้นที่เฮา อ่ามาทดลองเลี้ยง
แม่นครับตอนแรก
จากหนูจักคู่ครับยี่สิบ
ตอนแรก ยี่สิบคู่ครับ
เห็นไหมครับ อ่าหนูยี่สิบคู่นะครับจากเริ่มแรกนะครับกลายไปเป็นนะครับพี่น้อง อ่าลอยบอฟังทั้งผุนนะครับโอ้
ได้ขีบใช่ปะ
มื้อนี้ฝนกำลัง เป็นจังดีเลยฝนกำลังตกครับพี่น้อง อ่าอยู่นี่เป็น หนูตั้งแต่เขาเอามาป่ะครับ
ครับตัวนี้คือว่าเป็นลูกหนูครับคือแยกคอกจากแม่มันแล้วครับ ก็สิแยกมาไว้โซนตรงนี้ครับ
อืม
นี่คือเป็นลูกหนู ประมาณเดือนกว่านี่ครับ
ครับ
คือแยกออกจากแม่เพิ่นออกมาเดี๋ยวมาไว้โซนตรงนี้ครับ
อ๋อครับ
นะครับเป็นลูกหนูครับ
อืมเขาใส่บอละจักตัวครับความเหมาะสมจังสิดี
ความเหมาะสมประมาณสิบตัวก็พอแล้วครับมันจังบ่แออัดมันจะบ่ได้แย่งอาหารการกินกันครับคือว่า
อ๋อสิบตัวนี่ก็
ครับโอเคแล้วครับ
ได้แล้ว
ครับผมคันใส่หลายมามันแย่งกันอาหารการกินมันกินนำบ่บ่ทันมันใหญ่บ่ทันครับมันใหญ่บ่ทันกันเราใส่สิบตัวเนี่ยโอเคแล้วครับบ่อหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ก็บ่อก็บ่อแปดสิบเมตรบ่อบ่อแปดสิบครับ
แล้วสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงมือใหม่นี่คิดว่าจังไดครับอ้ายในความคิดของอ้าย
คันมือใหม่บ่ คัน
ในช่วงนี้นะครับ
ในในโซนทางวารินน่ะคันสนใจก็เข้ามาศึกษาก่อนก็ได้ครับก่อนสิตัดสินใจเลี้ยงครับ
อืม
มันต้องศึกษาก่อนอย่าเลี้ยงตามกระแสครับ
อ่า แม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
อ่า
คือ
บัดนี้ข้อเสียนะครับมีข้อเสียบ่ครับเกี่ยวกับแบบว่า ถ้าผู้ใดแบบว่าลังเลเนี่ยโอ้มันบ่ดีช่วงนี้มันตันหรือจังใดนี่อ้ายมีคำตอบแบบอันนี้จังใดนะครับสำหรับความคิดอ้ายเมื่อก่อนก็คิดจังซี่บ่
อ๋อ แต่ก่อนผมก็คิดคือกันว่าเลี้ยงมามันสิขายได้บ่จั่งซั้นจั่งซี้แต่แต่คันเลี้ยงอีหลีนั่นปุ๊บมันมีครับมีตลาดส่งออกมีมีคนรับซื้อมีหยังหมด
จังซี่นะ อ่า อืม ครับ
มันต้อง คือว่าการเลี้ยงหนูมันต้องมีทีมงานมีกลุ่มมีหยังครับ
อ่ารองรับ
คือเขา รองรับเขาสิระบายหนูให้เราเลย
ของอ้ายมีมีกลุ่มบ่ครับหรือว่าเราเลี้ยงเดี่ยวๆเลย
ผมก็มีกลุ่มอยู่ครับแต่ขนาดเลี้ยงเดี่ยวก็ยังบ่พอขายแหละครับ
อืมบ่พอหนูใหญ่บ่ทัน
แม่นครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
บางเทื่อจนได้ไปดึงหนูกลุ่มหนูทีมงานมามาขายครับ
อ๋อเพื่อรักษาอ่า
ครับผม ครับรักษาตลาดลูกค้าไว้
ลูกค้าไว้ อืม สุดยอดเลยครับนี่คือสำหรับคนที่อยากจะคิดอยากจะเลี้ยงนะครับพี่น้อง ว่าอ่าก็ลองมาคุยกันก่อนนะครับอย่า เพราะว่าถ้าเลี้ยงแล้วถ้าบ่มีหม่องขายมันจะ หนักใจเนาะครับเนาะเพราะว่ามันต้องกิน
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ประมาณโลสี่โลห้าเนี่ยครับตัวนี้เป็นพ่อแม่
อาหารอยู่ตลอด อืม
พ่อพันธุ์ครับผม
พ่อพันธุ์บ่ครับนี่ตั้งแต่เราเริ่มเลี้ยงแม่นบ่ครับนี่
ครับผม แม่นครับ
อายุเท่าใดล่ะครับ
ตัวนี้ประมาณแปดเดือนมั้งครับ
ประมาณ แปดเดือนแล้วเนาะครับเนาะ
แปดเก้าเดือนนี่แหละครับ
อืม น้ำหนักเท่าใดครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณโลสี่ครับ
โลสี่
ครับผม
โอ้ งามแฮงครับพี่น้อง โลสีนะครับ
นี่ครับ
มันเกี่ยวกันบ่ครับพ่อแม่พันธุ์ต้องใหญ่หรือว่าเฮาเอาหนูที่เป็นหนูเนื้อมาเลี้ยงเลยนี่
ตามจริงคันคันสิเลี้ยงแบบขายพ่อแม่พันธุ์นี่เขาก็ต้องเอาอยากได้พ่อแม่พันธุ์ตัวใหญ่ แต่สำหรับตลาดบ้านเรานี่ผมว่าบ่จำเป็นต้องใหญ่ครับ
อืม
คือว่าเลี้ยงจั่งใดให้มันออกลูกดีกว่าผมว่า
อ
เพราะตืลาดบ้านเรานี่ขายหนูเนื้อดีกว่าครับ
ม ขายหนูเนื้อ
ครับ มันบ่คือทางภาคกลางเขา เขาว่าภาคกลางเขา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 เริ่มเลี้ยงก่อนทางอีสานเรา
อ่า
เขาสิเขาสิได้ขายพ่อแม่พันธุ์กว่า แต่ทางอีสานเรานี่
อืมบัด
เอาเป็นแบบว่าบ่ต้องใหญ่ก็ได้ว่าแต่มันออกลูกดกนี่
ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
อ๋อถ้าขายพ่อแม่พันธุ์ก็หมายถึงว่ามันก็ดีแต่ช่วงแรกๆที่เราขายได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นพ่อแม่พันธุ์คือว่าคันขายพ่อแม่พันธุ์ได้คือกำไรครับผม
อ๋อ
หนูเนื้อคือว่าคือตลาดเราต้องได้อยู่แล้ว การเลี้ยงหนู
อืมกำ กำไรของหนูหนูเนื้อเรานี่ก็จะกินไปเรื่อยๆ
แม่นครับ
เพราะว่าเราก็ลงทุนตั้งแต่ช่วงแรกเนาะครับเนาะอ่าแต่ก็พอประคองฟาร์มไปได้เนาะครับช่วงนี้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
นี่แหละครับพี่น้องอ่าเพิ่นก็นะครับจากที่บ่คิดว่าสิได้เลี้ยงหนูบ่อ้ายที่แรก
บ่คิดเลยครับ พอดีผมก็เฮ็ดงานโรงงานครับ
อืมตัวนี้ก็เลยเอามาเสริมเนาะโอ
พอดีผมก็ พอดีผมตัวนี้ก็โลสี่เนาะ
้
พอดีผมขับรถไปผมก็เปิด YouTube เล่นเห็นเขาเลี้ยงมันก็ก็เลยว่า โอ้ น่าสนใจดีนะ เพราะอาอาชีพเสริมมันบ่น่าสิเป็นหยังนะครับ
อ่า ถ้าคนอยากจะเลี้ยงใหม่นี่เราเริ่มจั่งใดครับอ้ายเริ่มจากน้อยๆก่อนคือจั่งอ้ายก่อนบ่หรือว่าเราต้องลงทุนตูมเป็นแสนหรือเป็นอันนี้เลย
บ่มัน มันต้อง มันต้องศึกษาก่อนครับ คันอยากเลี้ยงน่ะ คันอยู่แถวโซนวารินแถวหยังก็มาศึกษาที่ฟาร์มผมได้ครับ ผมสิแนะนำเบิดทุกอย่างเลย วิธีการเลี้ยง
อืม
วิธีการให้อาหาร วิธีหยังทุกอย่าง
ครับ
เริ่มแรกก็ต้องเริ่มห้าบ่อสิบบ่อก่อนครับ อย่าไปลงทีเดียวครับ บาง บางคนลงทีเดียวมาปุ๊บ
อืม
เลี้ยงไปปุ๊บบางเทื่อซื้อหนูพ่อแม่พันธุ์มา มันบ่ออกลูกก็เฮ็ดให้ท้อ คนมัน คนเรามันท้อ ก็เลยบ่อยากเลี้ยง
อืม
ขายยกฟาร์มแหน่จั่งซั้นจั่งซี้แหน่ครับมัน
ครับ เพราะว่าก็เห็นหลายเนาะครับช่วงหนึ่งก็ว่า
เห็นหลายครับเห็นหลายครับ
อ่า
ขายยกฟาร์มหลาย
ว่าเลี้ยงหนูนี่มันบ่คุ้มจั่งซี้เพราะว่า
แม่นครับ
เราคิดแต่ว่ามันสิได้เพราะว่าเห็นเขาได้เพราะว่าเขาขายพ่อแม่พันธุ์เขาเลยได้จั่งซี้บ่ครับอ้าย
แม่นครับครับผม
บัดถ้าเรามาเลี้ยงเราก็อยากเฮ็ดคือเขาเราก็ต้องซื้อมาบัดทีนี้ตลาดมันอาจจะเริ่มตันจั่งซี้เนาะครับเนาะเพราะว่า
แม่นครับ แม่นครับ
เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นี่มันเริ่มตัน
บางคนก็คิดว่าซื้อมาปุ๊บเลี้ยงง่ายแล้วสิได้ขายพ่อแม่พันธุ์คือเขามันก็บ่ได้
อ่า
เพราะคนละพื้นที่เรา เราเราต้อง
อื มครับ
ขายเป็นหนูเนื้อ บางคนก็รับแบกภาระบ่ไหวคือว่าอะต้นทุนอาหารมันแพง
อืมครับแม่น
ตามจริงอาหารหนูบ่ทันมีแต่ก่อนเขาใช้อาหารหมู บัดนี้อะ
มันกระสอบจักบาทครับอาหารหมูนี่
อาหารหมูเดี๋ยวนี้ โอ้ ขึ้นราคาแรงครับเดี๋ยวนี้
บ่
ครับ อาหารหมูเดี๋ยวนี้บ่แม่นสี่ร้อยห้าร้อยแล้วครับเดี๋ยวนี้
อ๋อ โอ
ครั้บ
ครับตัวนี้ก็ยัง
จั่งว่าเขา จั่งว่าลูกฟาร์มบางฟาร์มเขาก็ท้อเขาว่าคืออาหารมันแพงขึ้นจั่งซี้นะครับ
อืมแม่นแม่นครับ
แต่เราก็ต้องมีวิธีลดต้นทุนคือว่าผมก็ปลูกหญ้า
มีหญ้า
ปลูกหญ้าไว้ ปลูกหญ้าเสริมไว้ผมแปลงข้าวโพดผมก็ปลูกไว้ทางเทิงแปลงข้าวโพดผมก็มี
ครับ อ๋อมีแปลงข้าวโพดนำ
ครับ ปลูกข้าวโพดไว้ติ
เราเราต้องปลูกหลายส่ำใดครับสำหรับร้อยบ่อนี่
ร้อยบ่ผมปลูกไว้หั้นบางหั้นสองสองไร่ครับข้าวโพดผมปลูกไว้
โอ้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่เราปลูกไปสองไร่เลย
แม่นข้าวโพดข้าวโพดสัตว์ครับผมปลูกไว้สองไร่
อ๋อครับ
แล้วก็ปลูกหญ้าไว้ครับ ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าหญ้าเนเปียเนาะครับเนาะ
หญ้าเนเปียกับหญ้าหวานอิสราเอลครับพวกนี้ผมไว้ไว้เป็นอาหารเสริมคือว่าอาหารนี่เราบ่ต้องให้ทุกมื้อครับ
อืม
เรา
อ๋อนี่บ่ได้ให้ทุกมื้อบ่ครับ
บ่ครับ คือเราเว้นเว้นเว้นมื้อให้ครับ
ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าในช่วงที่เราขายบ่ได้เราก็บ่ได้แบกรับต้นทุนเราก็เลี้ยงไป
แม่น แม่นครับเราก็ให้หญ้าไปให้ข้าวโพดตัวเราที่เราปลูกไว้เป็นอาหารเสริมเราก็ลดต้นทุนไป
อื ม ครับผม
ครับผม
โอ้ดีดีครับต้องมาศึกษานำอ้ายเพิ่นก่อนเด้อครับพี่น้องอ่าจั่งลงมือเลี้ยงนะครับ
แม่นครับมาศึกษานำผมได้ครับ คันอยากเลี้ยงครับ
ครับผมอ่าสุด
คันอยากเลี้ยงอีหลีผมเอาให้ไปทดลองเลี้ยงเลยก็ได้ครับ มาศึกษาได้ครับ
อ่าเอาไปเลี้ยงบ่ต้องซื้อพ่อแม่พันธุ์ว่าติ
ครับเอาเอาเอาไปเลี้ยงก่อนเลยก็ได้ครับ
อ่า
คันมันออกลูกมาจะเอาเงินให้ผมก็ได้ผม
อ่าครับมันจั่งบ่ได้คิดคิดหนักเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าอ่าสุดท้ายแล้วอ้ายมีหยังจะฝากให้สำหรับอ่าคนอยากเลี้ยงหนูบ่ครับมือใหม่นะครับ
อ๋อ ผมก็อยากฝากไว้มือใหม่
หรือว่าการ ตลาด
ว่าก่อนสิเลี้ยงนั่นอย่าเลี้ยงตามกระแสครับ ให้ศึกษาดีดีก่อนสิเลี้ยง
อืม
คันสนใจอีหลีเนี่ยเข้ามาศึกษานำฟาร์มผมก็ได้ครับ ผมยินดีต้อนรับเบิดทุกคนครับ
อืมครับ
อยู่ที่ธีรธรฟาร์มครับผม
ครับผมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่น้องขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับพี่น้องเด้อสุดท้ายนะครับขอบคุณอ้ายนะครับเป็นวิทยากรนะครับความรู้ดีๆนะครับสำหรับหนูช่วงนี้นะครับ
ผมครับ
สวัสดีครับ